สวัสดีค่ะ ก็ยังเป็น คลิปเก็บเห็ดนางรมทองอยู่นะคะ แต่เห็ดนางรมทองในคลิปนี้ เป็น นางรมทองที่อลังการสำหรับป้าอิ่มเอม มองไป สีเหลืองๆมองเห็นเป็นสีเหลืองๆอยู่บน ตอไม้ ไม่เชื่อสายตาคิดว่าเป็นแสงแดดกระทบเปลือกไม้มากกว่า พอเดินเข้าไปใกล้ๆโอ้โห เหมือนฝันแล้วบอกอู้ เป็นนางรมทองกอใหญ่ แต่ปัญหาก็คือ ป้าไม่มีที่หนีบโทรศัพท์ที่เป็นขายาวๆอ่ะ ดังนั้นเนี่ยตัดมือนี้ถือ โทรศัพท์แต่ก็มีที่หนีบนะคะส่วนอีกมือนี้ตัด ตัดตัด พอคิดดูนะคะพอตัดเสร็จ ต้องเอามือเนี่ย งัดบ้าง ค่อยๆงัดออกมาทีละช่อละช่อถ้าหาก เรามี ที่ตั้งโทรศัพท์ขายาวๆหรือว่ามีใครถ่ายวิดีโอให้เนี่ย มันจะตัดออกมากอใหญ่ๆนะคะตัดออกมาครั้งเดียวได้เลยแล้วมันก็จะน่าดูแต่ว่าไม่เป็นไรป้าก็พยายาม <laughs> พยายามแล้วนะคะ นอกจากนางรมทอง ที่ตอนนั้น ที่เป็นอลังการสำหรับป้าอิ่มเอมนะก็ยังมีนางรมทองบนขอนนั่นก็เยอะเหมือนกันค่ะถึงเขาจะไม่อลังการโอ้โห แต่ถ้ามาเกิดอยู่ติดกันเป็นกระจุกเดียวเหมือนที่ตอนนั้นน่ะเขาก็อลังการเหมือนกันค่ะ ส่วนในการตัดเห็ดนางรมทองเนี่ยเนื่องจากว่าฐานเห็ดเนี่ยมันใหญ่ เนื้อเห็ดเหนียวด้วยนะตรงส่วนขาเนี่ยเหนียวแต่ดอกเนี่ยโอ้โหเปราะ แตกหักง่ายมากค่ะแต่ส่วนฐานเนี่ยหนา มีดพอตัดมันก็จะดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตมีน้องคนนึงคอมเมนต์มาบอกว่าพี่หนูดูคลิปพี่ต่อไปไม่ได้แล้วอ่ะหนูเสียวฟัน ก็เข้าใจน้องเขานะคะ ก็คงจะเหมือนป้าอิ่มเอมได้ยินเสียงลำไม้ไผ่ เบียดกันไม่ได้นะ พอนึกถึงนี่ยังเสียวฟันเลยฟันหน้ามันจะหลุดออกมาค่ะ ดังนั้น ตัดเห็ดให้ดูไม่ถูกใจ ไม่ได้ดังใจ เหมือนกับที่น้องๆบอกว่าโห คนนี้น่ะตัดเห็ดน่ะไม่ฟินเลย ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะมันเป็นความถนัดพยายามแล้วมันก็ออกมาได้เท่านี้นะคะ ทำอะไรไม่ถูกใจผิดพลาด ตรงไหนผิดพลาด ประการใดอภัยให้ป้าอิ่มเอมด้วยนะคะ ขอให้ พี่ๆน้องๆทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆจะได้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วจะมีความสุขเชิญชม เห็ดนางรมทองอลังการของป้าอิ่มเอมได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าแมลงมันเยอะมาก แมลงเข้าตาด้วย เข้าจมูก เข้าปากค่ะ ทำแบบนี้ดีที่สุด แมลงมันตอมแล้วก็เข้าปาก เข้าจมูก เข้าตา ต่อไปอันนี้ อันนี้ไม่เก็บ ไม่รู้จะตัดยังไง เห็ดถึงจะออกมาสวยๆ ไม่รู้จะตัดยังไงจริงๆ นะเนี่ยค่ะ สีที่อยู่บนดอกเห็ด สีอย่างเงี้ยคือสปอร์ที่จากกลีบดอกนี้ร่วงลงดอกนี้นะคะ ไม่ใช่รานะคะ ไม่ใช่เชื้อรา เป็นสปอร์ค่ะ หล่น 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 ก่อนตัดค่ะ นี่ขอนนี่ รุ่นแรกค่ะ สวยจัง สวยนะเนี่ย มุมหลายหลาย โอ้ บ่หลายดอกค่ะ หมายถึงว่ามันมีแมงมุม นะ โอ้ย แมงมุม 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 เพราะว่าแม่กอเห็ดเนี่ย มันเป็นคือจั่งบ้านของแมงมุมเลยเด้อค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ลูกแมงมุมเต็มเลย มีต้นสัตว์ มีบ่ อันนี้เอาไว้ให้แมงมุม โอ้ย แมงมุม แมงมุม แมงมุมเยอะจริงๆ ขาดหรือยัง ขาดแล้ว นี่ สวย โอ้ย ลืม ตั้งไม่ถนัด เพราะว่ามันอยู่บนขอนค่ะ เก็บไม่หมดอะ เนี่ย อยู่ในซอกนั้น เก็บให้ดูไม่ได้เด้อค่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวดอกนั่น โอ้ย ตัดยาก เนี่ย ดึงก็ได้ ดึงได้แค่เนี้ย มันตัดไม่ได้ ต้องดึง มันก็เอื้อมไม่ถึง เนี่ย นี่ไม่เก็บนะคะ เพราะว่ารีบ มันเยอะ โอ้โห มันหล่นค่ะ เก็บให้ดูเท่านี้นะกลุ่มเนี้ย ต้องดึงละ มันตัดไม่ทัน ซากเห็ดเก่า โอ้โห ช่อนั้นสวย ช่อนั้นก็สวย แต่ไม่อยากเอื้อมค่ะ ตัดโดนเปลือกไม้หรือเปล่า ไม่โดน นั่นค่ะ